ในการสนับสนุนคน ท่านก็ต้องเรียนรู้บริบทของโลกด้วย บริบทของประเทศด้วย อินเดีย ปากีสถานใช่ไหมกำลังจะรบกัน มันจะเกิดอะไรขึ้นตอนนี้
ทุกคณะ ก็เลยจะมาเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไงก่อน อาจารย์จำรูปนี้ได้ใช่ไหม ครับ branding ต่างๆ เช่นยี่ห้อของเขาเนาะเพราะบางทีผมพูดถึงจะเป็นเชิงดีก็จริงนะครับ แต่มันก็ไม่ค่อยดีเพราะว่าไปเอ่ยชื่อ นะครับในเรื่อง outcome based นะครับ ใหม่หมดเลยนะครับหลังจากชั่วโมงนี้ไปแล้วนะครับ เราถูกสั่งให้เป็น outcome based outcome based แปลว่าอะไรครับอาจารย์แปลว่า เพราะว่าฉบับ26064ไหม แต่ฉบับ13 6670เลย ตีไปหายสี่ นะครับ ความใจกล้า แต่เจ้าหน้าที่ใจกล้าทุกคน ตรวจตั้งแต่ที่ไทย ที่เหลือ ซึ่งเป็นของจอ เนาะ ก็ ดู Data นะครับว่ามันวางเอกสารดีเอกสารดี
ลง เรื่องลิฟต์ บำรุงรักษาลิฟต์อะไรเนี่ยแล้วก็เรื่องระบบไฟ alarm ในอาคาร วันที่ 23 มิถุนายนเนี่ยห้องนี้เขาจะจัดเสวนาถ่ายทอดสด
เก็บข้อมูลแล้วก็เก็บข้อมูลอีก2 ปีนะครับเด็กจบแล้วเก็บ2 ปีซึ่งตอบโจทย์ว่าเด็กเรียนจากเราไปแล้วจบไปเอาไปใช้หรือเปล่าวิชาไหนได้ใช้ซึ่งการ record พวกนี้มันไม่ได้ครับแล้วตอนนั้นก็มันจะไม่ผ่านก็ตกเลยครับเพราะว่าเราไม่ได้ทำเอง ของไอ้ที่ตัวประกันคุณภาพมาก็เลยต้องเลือกไอ้ที่เป็น ทำที่ไว้ก่อน